สวัสดีครับ เกียรตินะครับ กีรติชูกรครับ เป็นศิษย์เก่าของคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมีครับ เอกเคมีนี่แหละครับ รุ่น 82 เคมี 84 ก็รหัสเข้า 58 ครับ ที่ทำงานอยู่ตอนนี้มีที่อมรินทร์ทีวีนะครับ เกียรติอยู่ทางฝั่งของสปอตไลท์ครับ เป็นทำข่าวธุรกิจเศรษฐกิจการเงินครับ ตรงนี้เกียรติเป็น content creator ด้วย เป็นพิธีกรด้วยครับ แล้วก็ที่ The Modern Melody ตรงนี้เกียรติเป็นครูสอนการพูดและก็บุคลิกภาพครับ แล้วก็มีเป็นวิทยากร เป็นพิธีกรในหลากหลายที่นะครับ หน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชน แล้วก็มีทำเพจทำช่องของตัวเองด้วยครับ ชื่อว่า Now You Can Speak ครับ แม้จะมีหน้างานที่หลากหลายนะครับ ดูว่าทำหลากหลายอย่าง แต่จริงๆหนึ่งจุดร่วมสำคัญนะครับ ก็คือการใช้องค์ความรู้วิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ แน่นอนในสายของข่าวเราทำงานกับความจริงทำงานกับความลึกความพิเศษเหล่านี้ครับ ทักษะของวิทยาศาสตร์ทั้งกระบวนการคิดก็ดี หรือว่าในตอนที่อยู่ปี 4 อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ต้องหา paper ฝึกหา paper ฝึกหาจากหลากหลายซอส ฝึกอ่าน paper รู้ว่าควรจะโฟกัสตรงไหน เหล่านี้แหละครับทำให้เราได้เนื้อข่าวที่มันพิเศษมากขึ้น เฉพาะทางมากขึ้น แข็งมากขึ้นกว่าคนที่มาในสายธุรกิจโดยตรงเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งเหมือนกันในงานนี้นะครับ ตัวเกียรติเองเนี่ยอย่างที่เห็นขนาดนี้เกียรติช่างจ้อขนาดนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาความเครียดสุดๆอะไรไม่ค่อยมีเกียรติอยากเล่าเคสหนึ่งให้น้องๆนะครับเกียรติมีเพื่อนคนหนึ่งครับเป็นเพื่อนที่เป็นเด็กที่เก่งมากๆนะครับเป็นคนที่เก่งมากๆมีความสามารถมากๆปีแรกๆเขาเป็นคนที่เก่งมากๆแต่เขาเป็นคนเก่งที่เหงามากๆเลยเพื่อนก็จะกลัวทุกครั้งที่ต้องทำงานร่วมกับเขาแต่เกียรติว่า4ปีตรงนี้สิ่งที่คณะวิทย์ให้ไม่ใช่แค่องค์ความรู้ครับไม่ใช่แค่องค์ความรู้ที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งขึ้นในแวดวงแต่ทำให้เขาเนี่ยต้องอยู่กับเพื่อนซึ่งเกียรติว่าอาจารย์ก็ใจกว้างพอนะครับและเพื่อนๆตรงนี้การที่ได้อยู่ด้วยกันเราก็รักกันมากพอค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ในทุกปาร์ตี้ที่เพื่อนๆเรียกจะต้องมีเขาไปอยู่แต่เหล่านี้ครับการที่เราเก่งคนเดียวแล้วเหงาคนเดียวมันคงไม่ใช่อะไรที่ดีในสังคมทุกวันนี้นะครับแต่การที่เราเก่งด้วยแล้วค่อยๆคลายกำแพงของเราไว้ใจเพื่อนได้มากขึ้นนะครับอยู่ท่ามกลางเพื่อนนั้นเป็นที่รักทุกคนรักทุกคน support กันแน่นอนเขาเก่งเนี่ยเขาช่วยเพื่อนได้หมดแล้วแต่ว่าในบางวันที่มันต้องการ skill บางอย่างจากเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็พร้อมจะมาโอบอุ้มเขาเกี่ยวว่าตรงนี้แหละครับคือ skill ที่น่าสนใจแล้วคือสิ่งที่คณะวิทยาศาสตร์สามารถให้เราได้ถ้าเกิดเราเปิดใจนะครับให้กับคณะนี้ครับ